สองเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาไทยค่ะ เมื่อวานเอได้นำเสนอว่าที่บ้านเราเนี่ยจะมีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มๆในชา ซึ่งต่างประเทศเขาแบนนะคะ มีคนออกมาให้ความรู้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เอก็เคยได้นำเสนอค่ะจากแคปชั่นของพี่ท่านนี้บอกว่าบางคนสงสัยว่าทำไมสีของชาไทยอ่อนกว่าปกติ คือต่างประเทศเขามีกฎหมายห้ามมีสี Sunset Yellow FCF ผสมในอาหารซึ่งชาไทยบ้านเรามี แต่ที่อเมริกาไม่รู้ว่าแบนหรือเปล่า แต่ในยุโรปแบน ส่วนเรื่องรสชาติเป็นปัจเจกบุคคล ด้วยความที่มันเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ มันเลยต้องทำให้ light ลงมากๆกว่าเดิมค่ะ ซึ่งพี่ท่านนี้นะคะก็มาแก้ต่างบอกว่าอเมริกาไม่ได้แบนค่ะ แต่เขาใช้ตัวชาของ just ice tea ซึ่งเป็นร้านชาออร์แกนิก จะมีส่วนประกอบต่างจากชาถุงแดงบ้านเราที่จะมีชาผงน้ำตาลวัสดุแต่งกลิ่น และก็สีสังเคราะห์นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ชาติศาสนาลิซ่าชาไทยค่ะ เพราะว่าทั้งต่างประเทศและก็ประเทศไทยของเราก็คึกคักมากๆเฮตามรอยชงชาสู่น้องลิซ่านะคะ และก็บางคนก็คงจะ mix and match ตามความต้องการของตัวเองนั้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบนะคะ กับเหล่าคนดังแม่ค้าต่างๆนะจ๊ะต้องใช้คำว่าแม่ค้าที่เคยออกมา collab กับเอเดวอนนะคะ แต่ละคนนี่เขาก็จะสายผลไม้นะคะ แต่ว่าน้องลิซ่านี่แหละค่ะ แปลกแหวกแนวสุดละมาด้วยชาไทยนั่นเอง ส่วนใครที่สนใจสูตรน้องลิซ่านะคะนี่ค่ะ Workpoint เขาได้ทำสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะ ย้ำว่ามันเป็นออร์แกนิกนั่นเองเนาะสำหรับสูตรของน้องลิซ่าค่ะ จะไม่ได้สีแบบเวอร์ประเทศไทยเราเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นสูตรออร์แกนิก ซึ่งที่ผ่านมานะคะ นอกจากชาไทยแล้วน้องลิซ่าก็ยังสร้างความซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวใจนะคะให้กับประเทศไทยมากมายเลยค่ะ นี่คือเมนูที่น้องลิซ่าเคยแนะนำนะคะ รวมเมนูอาหารไทยถูกใจลิซ่าคนแห่ซื้อตามสร้างปรากฏการณ์วงการอาหารไทยลิซ่าและลิสามโนบาลตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ ตลอดจนผู้ประกอบการรายย่อยให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ซอสเขียวหวานและอกไก่ชาไทยนะคะ ในชื่อล่าสุดใช้ Up the World by Lisa ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะตำมะม่วงเจวันน้ำเต้าหู้พะเนงไก่ โรตีสายไหมน้ำส้มคั้นนมหนองโพแบบถุงไข่เจียวและพริกน้ำปลา และอื่นๆอีกมากมายที่น้องลิซ่านะคะหยิบจับ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจับอะไรนะคะ ก็มักจะกลายเป็นวาระแห่งชาติจริงๆค่ะแม้กระทั่งชาไทยก็ยังพูดไม่หยุด ซึ่งนอกจากน้องลิซ่าจะทำให้กระแสชาไทยนะคะโด่งดังแล้วทั้งไทยและก็ต่างประเทศ แต่ว่าก็ยังมีการถกกันเรื่องของสีชาอีกด้วยค่ะทำให้ได้รับรู้ข้อมูลไปตามๆกันนะคะเรียกได้ว่าเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์ของจริงปลุกกระแสทุกอย่างจริงๆบนโลกนี้ค่ะเต้าลิสนี่แหละค่ะน้องลิซ่ามีคนเดียวนี่แหละทุกคนที่หยิบจับอะไรนะคะ ก็มักจะกลายเป็นกระแสช่างเป็นความภาคภูมิใจของประเทศเราจริงๆและล่าสุดค่ะหลังจากที่น้องลิซ่านะคะไปเที่ยวอยุธยาและก็ได้มาลงรูปภาพใน IG ล่าสุดค่ะร้านชานเรือนนะคะ ของพี่เดียนาฟรีโปคนสวย ก็ได้มาลงรูปภาพน้องลิซ่าแล้วล่ะค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่านี่คือชุดที่น้องลิซ่าใส่จากของร้านนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจค่ะสามารถไปอุดหนุนพี่เดียได้นะคะ เผื่อว่าอยากจะได้ชุดสวยๆแบบน้องลิซ่าไปใส่ไปวัดนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ